การพัฒนาแบบแบบหนึ่งให้มีชื่อเสียงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ใครจะทำกันง่ายๆเลยนะครับ กว่าจะมีการเรียนรู้การเขียนโค้ดการปั้นโมเดล รวมถึง marketing ต่างๆ ว่าจะทำยังไงให้คนเห็น และจะทำยังไงให้คนเล่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะหลับตาทำกันได้ภายในวันเดียวนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาหยิบเรื่องของแมพไทยชื่อดังแมพหนึ่งครับที่เป็นแนว anime นั่นก็คือแมพที่มีชื่อว่า Anime Fantasy นั่นเอง ซึ่งได้มีการเกิดการตกลงซื้อขายกันเกิดขึ้นในมูลค่ากว่า สอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมถึงโดนโกงกัน เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันไปพร้อมๆกันนะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันก่อนเลยนะครับ ว่าตัวแมป Anime Fantasy เนี่ยมันจะเป็นแมปแนว Tower Defense ครับ โดยตัวเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆไปทางกับแมป Anime Adventures ที่ถูกปิดไปนะครับ แมปนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณเดือนนิดๆเองครับ ซึ่งแมปนี้เนี่ยได้ถูกสร้างตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ประมาณเดือนนิดๆเท่านั้นก่อนที่จะมีการเปิดแมปนะครับ คนเล่นเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเติบโตขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนกระทั่งเมื่อตอนประมาณวันที่ สอง พฤษภาคมนี่แหละครับได้มี Developer สองคนเนี่ยทักมาหาทางทีมงานของ Anime Fantasy ครับได้มีชื่อว่า เจ ดี และ Cosmo เนี่ยซึ่ง สอง คนนี้เขาได้อ้างตัวเองนะครับว่าเป็นเจ้าของเกมที่มีชื่อว่า Grimrose Era นั่นเอง และทางทีมงานของ Anime Fantasy ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นตัวจริงนะ เพราะว่าทีมงานของ Anime Fantasy ก็แอบไปเช็คมา แล้วเหมือนจะเป็นตัวจริงครับ ก็เลยปลงใจเชื่อครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้จำชื่อของ Grimrose Era เอาไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมีเล่าต่อให้ในท้ายคลิปวิดีโอ Developer สองคนเนี่ยได้ทำการติดต่อเข้ามานะครับ โดยจะติดต่อขอดีลที่จะซื้อแมป Anime Fantasy เป็นมูลค่าเงินที่สูงเอามากๆเลยนะครับ เลยประมาณ สอง ล้านดอลลาร์หรือตีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาทไทยครับ ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมีการดีลเกิดขึ้นนะครับ ฝั่งนู้นน่ะทางฝั่งของ Developer ทั้งสองคนน่ะได้จะเลือกที่จะใช้ Discord Bot เป็นตัวกลางในการซื้อขายให้ แต่ทาง Anime Fantasy ได้ทำการเลือกที่จะปฏิเสธออกไปก่อน จากนั้นเนี่ยเขาได้ไปเชิญบุคคลบุคคลหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ เป็นบุคคลที่มีชื่อว่า Luke นั่นเอง Luke เนี่ยก็คือเป็นทางด้านของตัวเจ้าของแมปอย่าง Natural Disaster ครับ ซึ่งเขาได้ไปเชิญคนนี้มาเป็นคนกลางครับ แล้วตัวของไอ้เจ้าลูคเนี่ยก็ได้ทำการแชร์จอนะครับ แชร์จอ Discord ว่าเออเหมือนพิสูจว่าตัวเขาน่ะเป็น Stick Master Luke ตัวจริงครับผม เดี๋ยวผมเอา footage ให้ดู
Hey guys, uh, this is just me showing everything since apparently you didn't see it before, but it's all good. Just gonna
ซึ่งก็เลยทำให้ทางทีมงานของ Anime Fantasy เนี่ยยิ่งปลงใจเชื่อเข้าไปอีกว่า เฮ้ย นี่ Stick Master Luke ตัวจริงนะเว้ย แต่พอหลังจากที่ผมได้ไปนั่ง recap ทางด้านของตัวอ่า footage ที่ทางทีมงานเขาเนี่ยได้ส่งตัววิดีโอที่เขาได้อ่าพิสูจน์ตัวว่าตัวเขานั้นอ่ะเป็นทางด้านของอ่า Stick Master Luke ตัวจริงเนี่ย แต่พอเรามานั่ง recap ก็เลยได้มาดูว่า เฮ้ย เขาไม่น่าจะใช่ตัวจริงนะ เพราะว่าผมลองเอาไฟล์เสียงของไอในคลิปวิดีโอเนี้ยกับคลิปที่ถูกอัปโหลดลงใน channel YouTube ของ Stick Master Luke เนี่ยเอามาเทียบกันก็จะทำให้ได้รู้เลยว่าเออเนี่ยแม่งคนละคนกันแน่นอน เพราะว่าในไฟล์เสียงของคลิปวิดีโอที่เขาได้ส่งมาพิสูจน์ตัวตนนั้น มีความทุ้มกว่ามาก ซึ่งพอเรามาฟังอ่ะก็เลยได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันคนละคนกันแน่นอนครับ
Hey guys, uh, it's just me showing everything since apparently you didn't see it before.
Alright, hello everyone. I am Luke, Stickmaster Luke, and I was asked recently by a friend who's learning how to script.
หลังจากนั้นเนี่ยพอได้มีการคุยกับไอ้เจ้าลูคขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้ทางทีมของ Anime Fantasy เนี่ยตกลงที่จะขาย map นี้ให้กับทางด้านของไอ้สองคนนั้นนะครับ ซึ่งพอทางด้านของ Anime Fantasy เนี่ยตกลงที่จะขายใช่ไหมครับ ก็ได้มีการโอนทางด้านของตัวกลุ่ม หรือจะเป็น Discord ทางด้านของตัว Anime Fantasy เนี่ยให้กับลูคก่อนครับ เพราะว่าลูคเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นตัวกลางนั่นเอง แต่พอหลังจากที่ทางด้านของตัวแอดมินของฝั่ง Anime Fantasy เนี่ยโอนทุกอย่างครบเรียบร้อยครับ ตัวของพวกเขานั้นได้ถูกเตะออกจากในกลุ่มไปครับ
The group was transferred. All right, so Cosmo, would you like to see stats and uh, everything? Just watch my screen. Which one is it? This one, correct? Here's retention. I'll just slowly go over all of it. If you'd like to see the group stats, let me take a look. In the game, you're, you're free to send the money now. I'm gonna stop screen sharing now. Just ping me whenever the money's uh, fully transferred, and whenever the money's fully transferred, I'll, I'll transfer the game over to you.
Oh, okay.
Oh, oh.
แล้วทางด้านของตัว Discord ทางด้านของตัวกลุ่ม Discord ทางด้านของอ่ากลุ่ม Roblox หรือจะเป็นเกมเนี่ย ได้ถูก Transfer Ownership ไปทั้งหมดแล้วครับ โดยอย่างตัวของกลุ่มของ map เนี่ยได้ถูกโอนไปหา user ที่มีชื่อว่าโซเฟียเก้าเก้าหนึ่งแปดสองหนึ่งครับ จึงทำให้ทีมชุดเก่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่จะเข้าไปแตะทางด้านของตัว map อย่าง Anime Fantasy รวมถึง Discord Community ของ Anime Fantasy เช่นกันครับสำหรับสาเหตุนะครับว่าเออทำไมอยู่ดีๆ ทางด้านของตัว map Anime Fantasy เนี่ยเลือกที่จะขายทางด้านของตัว map ไปใช่ไหมมันจะเป็นสาเหตุที่ว่าพวกเขานั้นต้องการเงินทุนที่จะไปทำ map ใหม่ๆของเขานั่นเอง นั่นแหละถึงเป็นสาเหตุว่าทำไม map ทางด้านของตัว Anime Fantasy เนี่ยถึงถูกโกงไป โอเค เดี๋ยวเราจะมา recap อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมให้ทุกคนจำชื่อ map map หนึ่งเอาไว้หน้าคลิปวิดีโอ แมปอย่าง Grimoire Era ใช่ไหม ทุกคนน่ะ ผมจะให้ลองดูตรงนี้นะครับ แมปนั้นน่ะ ผมจะบอกว่าตัวของแมป Grimoire Era ก็ถูกโกงไปเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Twitter หนึ่งเปิดให้ดูนะครับ ผมเป็น Twitter ที่มีคำว่า Shinsoku Dev นะครับ ได้ออกมาโพสต์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้ถูก scam ไปเช่นเดียวกัน ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับผมที่มี members กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน กลุ่ม Roblox ที่มีสมาชิกมากกว่า ห้าแสน คน และแมปของเขาที่มี visit กว่า สิบแปด ล้าน visit นั่นเองนะครับ พอเราได้ส่องเข้าไปในโปรไฟล์ของชินโซกุเดฟเนี่ย ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าแมปที่ชินโซกุเดฟถูกโกงไปนั่นก็คือแมปอย่าง Grimoire Era นั่นเองนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราได้ลองเข้าไปส่องของทวิตนี้ใช่ไหม เขาก็ได้เขียนว่าคนที่โกงเขาเนี่ยมีชื่อ username ว่า Real Aeon Patel ครับ พอเราได้เข้าไปส่องลึกๆเข้าไปอีกเนี่ยก็จะได้พบกับกลุ่มของเกมอย่างเกมของ Grimoire Era เนี่ยได้อยู่ในกลุ่มของเกมฟันซี่ครับ ซึ่งได้มีเจ้าของที่มีชื่อว่าฟันซี่นั่นเอง ตอนแรกอะผมเองผมก็ไม่ได้คิดว่า เอ้ย อันนี้มันจะเกี่ยวอะไรหรอก แต่พอผมได้ลองเข้าไปดูทางด้านของตัวคนที่เอ้ยถูกติดอยู่ตรง announcement นะครับ ที่เป็นอ่าฟันซี่ที่มีติ๊กถูกใช่ไหมพอผมได้ลองกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นอีกครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวชื่อ username ของไอฟันซี่ที่ถูกปิดอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีประวัติการเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งหนึ่งในประวัติการเปลี่ยนชื่อนั่นก็คือ Real Aeon Patel นั่นเองครับ แล้วที่ตกใจไปมากกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของกลุ่มที่ไอเจ้า Real Aeon Patel เนี่ยได้อยู่นะครับผมมันก็มีกลุ่มของแมป Anime Fantasy อยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นอยู่ในฐานะ member นั่นเองครับ ต่อให้มันอยู่ในฐานะ member ก็จริงอะแต่ผมรู้สึกว่าการที่อยู่ดีๆเนี่ยแมปที่โดนโกงไปแล้วอยู่ดีๆเข้าไปในกลุ่มของแมปที่โดนโกงอีกกลุ่มหนึ่งอะผมคิดว่าทั้งสองเรื่องเนี้ยมันต้องมีความเกี่ยวพันแน่ๆนอนครับ และการทำของทั้งสองแมปเนี่ยมันเป็นในรูปแบบที่เหมือนกันมากเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ มันต้องมีอะไรเกี่ยวพันกันแน่นอน แล้วคุณผู้ชมทุกๆคนน่ะ คิดว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฝากเม้นต์กันหน่อยนะครับ